สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพามาชมช็อตเด็ดๆของน้องแมวขนมผิงนะครับ ที่ได้ลงไว้เนาะมารวบรวมไว้ในคลิปนี้
คลิปนี้จะมารวบรวมภาพ และความสนุกสนานของน้องแมวขนมผิง และประวัติความเป็นไปเป็นมา ของน้องแมวขนมผิง ที่เป็นหนึ่งในดวงใจในบ้านเลยตอนนี้ เด็กๆมาหาทีไรก็ถามหาแต่ขนมผิงอยู่ไหมขนมผิงอยู่ไหม ไม่ใช่คนเดียวนะเด็กทั้งแถวๆนี้เลย เด็กๆแถวๆนี้มาทีไรก็ มาถึงก็หาขนมผิงแล้วคราวนี้ก็เขาก็เป็นแมวที่ ใครๆจะจับก็จับได้จะอุ้มก็อุ้มได้โอ้โหยิ่งเป็นขวัญใจเลย ยิ่งเป็นขวัญใจของ เด็กๆเลยครับเนี่ย <laughs> เด็กๆเข้ามาก็ มารับความสุขกับน้องแมวขนมผิงเนาะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆชมกัน
เรื่อง กินลิ่มแลบดูพุ่นน่ะ
น้องแมวนมผิงตอนเล็กๆครับ
ดูพุ่นน่ะ แล้วมันกินบ่ถึกนมนั่นน่ะ
กินนมแม่เขา แม่เขาชื่อนมปัง
โอ้ยตาย
เป็นคนบอกให้เอาลงไปไม่ใช่
ไม่ดูมันกินนมสิหนู มันกินไม่ถูกนมมันง่วงอ่ะมันก็คาบนมแบบไม่ถูกเต้าอ่ะมันก็หลับดูแม่มันดิ ดูแม่มัน
เกิดอยู่ที่นี่เลยครับ
หลับเป็นตาย
อยู่ที่ตู้เสื้อผ้า
ดูหลับ
ออกมา4ตัว เหลือตัวเดียว
โอ้ยแต่อีเตินแต่ละเสือ
เขาเป็นขวัญใจเด็กๆครับ เด็กๆก็ชื่นชอบเขามาก มาหาก็ ไม่ถามหาใครละ ถามหาแต่ขนมผิง <laughs> ขนมผิงอยู่ไหม
จิ้งจกทั้งคืนเลย
ขนมผิงอยู่ไหม
ไปนั่งเล่นกินกาแฟ
ฝัน
ดูท่า
ดู
ว่าได้ไป
เศร้าเขาท่า
YouTube ไป
ขับหนู
เศร้าเขา
ก็เลยไม่นอนเลยมานอนตอนเช้า
ท่าเศร้าเขาต้องมาง้อ
ไปไหมไปไหม
ต้องให้ง้อนะ
ไปไหมผิง
อย่ากวนนะพ่อพ่ออย่ากวนผิงนะ
งอนเหมือนคนเลย
ผิงง่วงนอนหนีดีกว่า ชอบกวนนี่นักพ่อเนี่ยชอบกวนนี่นักหนีดีกว่า ปีนบนต้นไม้เลย <laughs> ปีนบนต้นไม้เลย น้องผิงปีนต้นไม้หนีพ่อแล้วนะปีนต้นไม้หนี
ปีนต้นไม้
แมวขนมผิงคือนอนท่านี
ดูท่านอนสิ ท่านอนฟ้าจะผ่า
้ฟ้ามันสิแรงดี ฟ้ามันสิพาดิมานอนท่านี้ลุกขึ้นมาเลย
เหลือกตาใส่เราอีก ผิงเอ้ย
ลุกขึ้นมาเลย หูบอที่เขาเข้ามาเบิงนะเขาบ่ได้มีใจให้ดอกดี ที่เขาเข้ามาเบิงเนี่ยหูบอเขาบ่ได้มีใจให้ดอกดี ทอง
เป็นยังไงครับ ความน่ารักของน้องแมวขนมผิง <laughs> เขาเกิดอยู่ที่นี่เลย เกิดอยู่ที่บ้านเลยตั้งแต่เล็กๆ เกิดมาก็เห็นเลย เกิดมาก็เห็นเลย มีพ่อแม่ทั้งหมด มีออกมาทั้งหมดอ่ะ3ตัว4ตัวตายไป3ไม่รู้ตายไปเพราะอะไร แต่สงสัยเลยคือบ๊อบบี้กัดตาย สวัสดีครับ ผมอิตามงคลมาเล่าเรื่องให้ฟังกันอีกเช่นเคย
ไปไหนก็มานอนเป็นเพื่อนครับ
วันนี้เสนอตอน
ไม่เหงาก็เพราะเขานี่แหละ
เกลือโห
กลับมาจากขายของก็เขาวิ่งมารับ
ก ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีคนขับรถ
เป็นขวัญใจทั้งในบ้านและนอกบ้าน
สองแถว อยู่ประจำหมู่บ้านก็พาชาว
ของเด็กๆทุกๆคน
วันนี้มาดูเด็ก3สายพันธุ์1พันมนุษย์
เด็กก็มาเฝ้าผิง
2พันแมว 3 พันแพะ
ผิงก็มาเฝ้าแพะ
ก็เป็นเพื่อนกันได้
<laughs>
น่ารักจริงๆ แม่เสียงนกร้องธรรมชาติเจ๊แก้วเจ๊แก้วเจ๊แก้ว <laughs> เพลงดูกล้องดิดูกล้องสิ ยกตีดิยกตีดิยกตีใส่กล้องดิยกตีดิไม่แน่ <laughs> จะไปไหนจะให้เป็นดาราออกกล้อง <laughs> จะให้เป็นดาราออกกล้องจะไปไหนพิงพิง เหมียวขี้ดื้อเหมียวขี้ดื้อ <laughs> เหมียวขี้ดื้อ จะไปไหนจะไปไหนจะเป็นดาราไหมเนี่ยจะได้ดาราได้สักล้านวิวไหมเนี่ยได้สักล้าน
เอ๊ะไปวะ
เป็นแมวขี้เล่นครับ ขี้เล่นขี้หยอก ดูสิเล่นกับแม่เขา
เอา
เวลาแม่เขามาจากทำงานก็มาเล่นด้วย
ป้าเอ๊ะไปวะ เอ๊ะ เว้ย สู้เหรอสู้
ไปทำงานก็คิดแต่ถึงแต่ขนมผิง <laughs> ดูสิความน่ารักของเขาอะ
ไผ่วะ แม่แม่โอ้ยแม่อย่าเลย
ใครเคยเลี้ยงแมวจะรู้ครับว่าแมวน่ารัก
เคยเห็นไหมแมวกระเป๋าโอ๊ย
ถ้าได้แมวขี้เล่นอย่างขนมผิงนี่นะ
นี่
ไม่เหงาครับบ้านนี้ไม่เหงาแน่
มึงมาดื้อแท้ผิง มึงมาดื้อแท้มึงมาดื้อคักแท้ฮึ อีแอบอะเอ อยู่ไหนวะเบิ้งหวานเบิ้งเบิ้ง
สนุกขนานครับ เล่นกับแมวน้ำผิง ไม่มีใครเล่นก็เล่นกับเชือกเห็นไหมเนี่ย เล่นกับเชือก <laughs> ตอนนี้ก็โตขึ้นมาพักหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวจะรวบรวมความสนุกสนานของน้องแมวน้องผิงมาให้รับชมกันบ่อยนะครับ ใครชมแล้วชอบช่วยกดติดตามกดถูกใจกดคอมเมนต์หรือแชร์ให้ ด้วยนะครับ จะขอบคุณมากๆ <laughs> สวัสดีครับ